อะไรก็เกิดขึ้นได้ในยุคของโดนัลด์ทรัมป์จริงๆนะครับ ถ้าพูดถึงพันธมิตรที่แนบแน่นที่สุดคนหนึ่งของรัสเซีย ก็หนีไม่พ้นเบลารุสครับ ซึ่งเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับทั้งรัสเซียด้วย และติดกับยูเครนด้วย โดยตอนที่รัสเซียเขาได้เปิดปฏิบัติการทางการทหาร บุกทางยูเครน ทหารส่วนหนึ่งของรัสเซียก็ผ่านเบลารุสแล้วเข้าไปในยูเครนนี่แหละครับ ปรากฏว่าก่อนที่ผู้นำสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์จะหารือตัวเป็นๆกับทางผู้นำของรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินที่รัฐ阿拉สกาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ทรัมป์เขาได้โพสต์ข้อความนี้มาครับ ได้มีการพูดคุยอย่างมหัศจรรย์เลยครับ กับประธานาธิบดีเบลารุส อเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโก โดยเป้าหมายการพูดคุยนั้น คือต้องการจะขอบคุณเขาครับ ที่ช่วยปล่อยตัวนักโทษ สิบหก คน แล้วมีการหารือกันต่อ ว่าในอนาคตอาจจะมีการปล่อยตัวเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพันสามร้อย คน เป็นบทสนทนาที่ดีมากครับ แล้วได้พูดคุยกันในหลายหัวข้อ รวมถึงประเด็นที่ประธานาธิบดีปูตินกำลังจะเดินทางมาเยือน阿拉สกาด้วย และโดนัลด์ทรัมป์ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าตั้งหน้าตั้งตารอเลยครับ ที่จะได้พบกับประธานาธิบดีลูคาเชนโกในอนาคต พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมองยังไงบ้างครับ ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับเบลารุส รวมถึงการที่ทรัมป์กำลังจะหารือกับปูตินที่รัฐ阿拉สกาค่ำคืนนี้ตามเวลาของไทยประมาณตีสองตีสามผลลัพธ์น่าจะเป็นยังไงเกี่ยวกับสงครามของยูเครน หรืออาจจะพูดคุยกันไปถึงประเด็นข้อตกลงด้านนิวเคลียร์ด้วย บอกเล่าแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ